สวัสดีครับ
เพิ่งมาถึงเหมือนกันนะเนี่ย
เออ ตื่นสายตอนแรกว่าจะออกมาแต่เช้าอยู่ ไอตัวเล็กไม่สบาย ไม่ได้ค่อย
ดีขึ้นหรือยัง
อย่างอย่างหนักก็เลย ซื้อยาให้กินเมื่อคืนแล้วแหละเมื่อคืนนี้ก็เลยหลับหลับตื่นตื่นไงเวลาลูกตื่นเราก็ตื่นด้วยมันก็เลยนอนไม่อิ่ม
ครับ
เมื่อเช้าก็เลยตื่นสายเลย เปลี่ยนน็อตเปลี่ยนน็อต
ครับเตียน
ไปเอามาอยู่ เปลี่ยนให้ โทรหาพี่เล็กก่อนนะพี่เล็กยังไม่มา เปลี่ยนน็อตตัวนี้นะ ไม่เกะกะดีไหม มียาวกว่านี้ไหมฮะ ทดสอบสิ ถ้าดังตุ๊บนี่ร่วงจริงนะ ร่วงจริงเจ็บจริง ไม่ใช้สลิง
ดีแล้วไม่สูงเท่าไหร่
โอ้ยน้ำน้ำ ตอนลงก็ ใช้วิชามาร กลิ้งลงเอา เอายื่นปืนมาก่อนก็ได้ครับ ยื่นปืนยื่นของ ชึบ ว้าย ลอยมองแมงมองแมง เดี๋ยวผมขยับเข้าไป ตรงร่มตรงนู้น เลย ขีดนั่ง สวัสดีครับต้อมฟิชออนนะครับผมวันนี้พามาออกหมายครับหมายเดิมนะครับผม หมายขึ้นมาเก็บปลานิลนี่ นี้วันนี้อากาศฟ้าครึ้มนะครับผมนี่ก็ใช้ แว่นเลนออโต้นะครับผมช่วยได้นะครับ มากับน้าโจนะฮะน้าโจอยู่ตรงนู้นนะครับพี่เล็กวันนี้ไปอีกหมายหนึ่งนะครับผม นี่ฟ้าครึ้มอย่างนี้ครับเลนออโต้ นี่ฮะใส่ไปก็จะประมาณนี้ครับ ชึบตัดแสงสะท้อนนะ ถ้า ถ้าสายตาของเราเนี่ยเป็นสายตาที่ไม่ได้ผ่านกล้องเมื่อกี้นะ เอาแว่นมาใส่เนี่ยมันจะมองเห็นปลานิลฮะอย่างผมมองไปตอนนี้เป็นฝูงเต็มเลยฮะลอยเต็มเลย ไซส์ประมาณห้าหกขีดฮะแถวแถวไม้กับตรงเนี้ย เกินยี่สิบตัวนะครับผม โอเคนะครับผม เดี๋ยวออกหมายกันครับผม เดี๋ยวคัดไซส์กันครับโอเคครับ โดนไหม ไม่ไม่ปลานิล เหมือนตัวนี้มันมีไซส์กับเพื่อนแต่ว่าอยู่ลึก เอาโดนอยู่ เอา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  โอ้ยแสดงว่าไปโดนคนละตัวแล้วนี่
โดนไหมครับ
ไปโดนนี่ปลาเฉลย ไอตัวที่เล็งไม่โดนไปโดนตัวเล็ก อืม อะไรเนี่ย เพราะไอ้ตัวที่เล็งนี่ น่าจะลอดท้อง ติด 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 ไอ้หลุดหลุด หลุด หลุด เออได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ตัวนี้ได้อยู่ ใส่ได้อยู่ <coughs> หรือตัวนี้ว่ะมันจะดำกว่าเพื่อนสงสัยตัวนี้แหละ วนตับ <laughs> ลูกติด ปลาขาดเนี่ย เดี๋ยวนะ นี่ ชึบ มาตอกบัตรเข้างานก่อนเลย นี่ฮะ ไซส์ก็ นี่แหละ วนตับเลยนะครับผม ใช้ได้อยู่โอเคครับ ประมาณของเรา มันมานครับ สวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครับพี่เอก สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไหนบอก ไหนบอกหมายรับเด็ดอะ เด็ดยังไงไม่เห็นได้ตัวมา นู่นนู่นนู่นใหญ่ๆนู่นขาวๆน่ะโจ เห็นไหมข้างหน้าแถวๆบัวนั่นน่ะ ยาวๆนั่นน่ะ สับเลย สับเลย ไม่สับเดี๋ยวนะเอกสับให้ดูนี่ เออ สอนสองก่อนนะ สอนสองก่อนนะ ไม่ใช่ซ้อนสองนะเมื่อกี้เหลื่อมกันสามตัว กะจะซ้อนสองซ้อนสามได้ไหม ตูดละ ตอกบัตรเข้างานก่อนละ <laughs> บอกว่าตัวตัวเดียว นี่มันต้องมากกับตัวสิ หรือเปล่า เอาเอาอย่าบอกโดนตัวเดียวจริงๆ กี้มันซ้อนกันนะฮะกะจะซ้อนสอง อ๋อลูกมันฉลับขึ้นผิวน้ำไปก่อน โดนปลาแล้วมันฉลับก็เลยโดนตัวเดียวฮะ <coughs> นี่ใช้ลูกสั้นนะครับ ลูกเบานะ กะเอามายิงปลานิลโดยเฉพาะ เห็นจังหวะมันซ้อนกันสวยก็เลยจะซ้อนสองซ้อนสาม สรุปได้มาตัวเดียว ตัวเดียวตัวเดียว เพียวเพียวเลย เนี่ยลูกดอกสั้นๆนะฮะ ดูภาพช้าจะเห็นมัน ฉลับขึ้นผิวน้ำนะฮะ ลูกมันเบาครับ ฮะเก็บปลาเกลือก่อนฮะมันหมานครับ น็อก ว้าลูกสั้นเป็นเหตุ กับ คุณเอกราช น็อกเลย ซ้อนสามเลยเด้อ <laughs> เบื่อละซ้อนสองซ้อนสามเลย เห็นแต่ดำๆเนื้อจะใหญ่ ไม่ใหญ่ ฮะ ไม่ใหญ่แต่ก็พอได้ไซส์อยู่ ใหญ่นับหนึ่งเล็กใหญ่นับหนึ่ง นี่ครับ น็อกเลยเข้าจุด โอเคครับมันมัน โดนตัวอื่นหรือเปล่านั่นสายวิ่งอยู่เฮ้ยโดนอยู่
ไม่โดน
โดนสายวิ่งอยู่นะ
วิ่งที่ไหนสายเรียบไปงั้น
วิ่ง มันโดนตัวอื่นนั่น
โอ้ย
มันอยู่เป็นฝูงอ่ะ แต่ไอตัวที่เล็งอ่ะไม่โดน
ตัวใหญ่นะที่เลง
ใช่
เอาขึ้นยังไงเนี่ย
สะบัดแล้วให้ลอยขึ้นมาเอามือคว้าปั๊บกลางอากาศ ป่าหมานมาแล้วครับป่าหมานมาแล้วครับ
แปลกนะ เวลาผมอยู่ใกล้กล้องปุ๊บผมจะหมานเลยนะ
ถูกต้อง
แปลกเหมือนกันฮะผมมันก็เอาช็อตไว้ก่อน
ธรรมดาธรรมดา ไม่ใช่ตัวที่เลงครับผมเห็นอยู่ครับจังหวะคุณยิงผมเห็นอยู่ครับ อย่ามาบอกว่าคุณยิงโดนตัวที่เลงครับผมเห็นอยู่ไอ้ตัวขาวๆที่คุณเลงอ่ะ
ตัวเล็กกับตัวใหญ่
ใหญ่อยู่ <laughs> ให้นี่ไปอยู่ข้างหลังเนี่ย
ใช่ ผมเล็กกับตัวใหญ่
อู้ตอนน้ำนิ่งๆตอนมาตอนแรกอ่ะโอ้มันข้างล่างลอยเป็นฝูงมันลุ่มเลย แต่ว่าจะมีแต่ไซส์นี้แหละ
โอ้โห กระโดด
โอ้นู่นนู่นตัวดำ โดนว่าไก่แท้ โอ้ยิงจนเชือก
อุ้ยขาดพี่ต้อม
ขาดเนื้อเหรอ
ขาดเนื้อ
โอ้
ยิงซ้ำมาหน่อย
โอ้ เดินลงไปเอาได้นะตรงนั้น
ลงไม่ได้ตัวใหญ่
ร่วงไปแล้วเหรอ
ไม่ร่วงอยู่นี่ตรงนี้ตรงนี้ดู
ใช่เหรอ
ว่าแล้วมันต้องขาด
จุดไม้ของเรา ไต่ข้างผักไปตรงนู้นนะครับ เนี่ยนะเอกกับน้องๆยิงข้างนอก มุดมาหา ปลาเกลือข้างในกัน ชิบ นี้ต้องขอบคุณ พี่เล็กอีกครั้งนะครับผมพี่เล็กทำหมายไว้ให้ น่าเสียดายวันนี้พี่เล็กไม่ได้เข้าหมายด้วยกันนะฮะ พาทีมงานไปบุกอีกหมายนึงฮะ พี่เล็กลูกโป่งซุปเปอร์เทน ขอบคุณมากครับ ชิบ ถึงหมายแล้ว เนาะ โดนอยู่นะ เอ้ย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  ขาดเนื้อนะ อุปสรรคเวลาเกาะสวะอะไรมันชอบขาดเนื้อถ้าโดนไม่เต็ม ว่านมายิงก็ขาดเนื้อเยอะ ชิบ ขึ้นมาสิลูกขึ้นมาสิลูก ขาดเนื้ออย่าขาดเนื้อ มันจะเสียของอย่าขาดเนื้อ นี่ สวยอยู่ เนี่ย ลูกดอกยี่สิบเซนเรา เอาเลือก นี่ นี่ดู <laughs> ขนาดปากกับลูกดอก <laughs> ดูฮะ แจ๋วเหมือนหมานครับ <laughs> สวัสดีครับ มาสุดทางเดิน End of the walkway นายเอกแล้วยิงยิงปลาเจ็บไม่ยิงปลาตาย เดี๋ยวเคลียร์พื้นที่ก่อน ระวังดีๆนะบางอันมันมันท่อมันไม่มีดิน ดินไม่เต็ม ได้ห้าตัว
หาตัว
ห้าตัวแววปลาเกลือปลาเกลือ สับปลาเกลือก่อนมันมีชะโดจิบอยู่แต่มันมองไม่เห็น
ดูทำเลก่อน
ยืนอย่างนี้ก็ได้ ชะโดมันจิบอยู่ แต่ว่าแดดมันไม่ให้ นี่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 ฮัลโหลฮัลโหล
โอ้
นี่ดำดำปลายผักตบนี่เดี๋ยวก็ขึ้นดำดำนั่นน่ะเห็นไหม
อ๋อ
นี่นี่นี่นั่นนั่นนั่น
แต่ตรงนู้นตัวใหญ่กว่า
สับเลย
เดี๋ยว
ชอบมันมีไซโลด้วยนะแต่ว่า
ใช่ใช่ไอ้ตรงนู้นน่าจะตัวใหญ่กว่า
ไซโลจะขึ้นไกลหน่อย
ตรงนี้ นี่จะยืนเท่ากันก็ได้
ต้องไปเดี๋ยวปืนมา
โอ้ยังไม่สิ ระวังงู
มันท่อมันสุดแค่นี้ครับมันก็เลยไปต่อไม่ได้ แต่ว่านู่น
แค่นี้
ตรงนู้นถ้าทำหมายได้ก็เด็ดเหมือนกันนะหน้าผักตบนะไอ้หน้าผักกระเฉดนะ มีต้นไม้นะ
เข้าไหมนะครับ
ฮะ
เราเข้าไหม
ยิงเลย
ยิงดักข้างใต้เลย
ปลาอะไร
ปลานิลนี่แหละ
เอาเหรอ
แต่ผมยิงใส่เนี่ยปลายผักเฉดเลย
มิติใหม่ของการตัดน้ำตัดเพื่อผักกระเฉดไปเลยครับ
ติดด้วย
เพราะฉะนั้นชะโดขึ้นจิบอยู่นะยิงไม่โดนจิบหน้าผักกระเฉดจิบแล้วถอยเข้าผักกระเฉด
สอนผมยิงด้วยนะลืมหมดแล้ว
เออ อย่าเล็งเยอะครับสับให้มากที่สุดเท่าที่จะสับได้
สองตัว
อุ้ย อย่าปักขากันเนอะ ปึ๊กเข้านี่แบกแบกกลับนี่เหนื่อยเลยนะ
ไม่น่าพลาดเลย
ฝั่งนู้นขึ้นไม่ได้ปะ
ฟังนะฮะ
ฝั่งนู้นกอไผ่นะ
ต้องทางบ่
มันมันต้องเดินลงไปแล้วมันต้องถาง ไม่รู้ว่ามีใครไปถางหรือยัง
ไปเบิ่ง
แต่หมายนั่นนะถ้าทำได้นะมีชะโดแน่ครับ
หรือยังไง
ฮะ
มีใครร่วงลงข้างล่างเลยยัง
ยังยังยัง
เข้าเนี่ยนะจะหลวงสักหน่อย
ผมจะเป็นคนแรกเลย
ใช่ดูดีๆบางบางท่อมันดินไม่เต็ม เหยียบขอบเอา ครับ ไปไหนครับ
หาคนดึงยางให้พี่
<laughs> คัลเลอร์จัด
ทำไมไม่ให้คุณครูดึงให้ครับ
เออ
คุณครูบอกนู่นนู่นข้างในเลย
ไม่ไหวอย่าฝืนสิบสี่มิลมีอยู่สิบสามมิลน่ะ
ไม่เอา
ลายนี้ลายนี้ปีนปีนป่ายนี่ไม่ไม่กลัวหรอกเพราะว่าเขา ถนัด
ปีนบ่อย อย่างปีนี้ของเขาเลย
จะกลับแล้วเนี่ยได้ประมาณห้าสิบตัวเนี่ย พอละ
ครับครับพี่ครับ
ฝากเลยพี่
เฮ้ย
ตั้งแต่พี่ดึงวันนั้นก็ยังไม่ได้ดึงอีกเลย
อืม มันไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะ
นี่แฟนมาด้วย พี่มากับแฟนบอก มาจากไหนหนึ่งตัว
มันก็แข็งจริงนั่นแหละ เราใช้ลูกดอกสั้นเลยนะผมว่ามีบินอะ
ไอ้ยางอ่อนๆดอกสั้นๆนี่
โอ้โหกลางวันมีดาวขึ้น หาหายางอ่อนๆมายิงปานินอะ
ไหนปลาชะโด
มันขึ้นจิบอยู่ไกล
มันขึ้นอยู่ไกลครับ
แต่มองไม่เห็น
มันลอยมานี่ยิงไม่ทัน
ป๊าดเขามีชุมนุมอะไรกันแถวนี้
ผมเปลี่ยนเสื้อกัน
อ่ะ เปลี่ยนใส่ปุ๊บฝนตกปั๊บ
โอ้ยชิวะ
เฮ้ซาโยนาระ
ร้อนใช่ไหมมันเป็นแผนใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
ต้อมลูกดอกอยู่ตรงนี้เด้อมันคาปลาอยู่
คาปลาหรืออะไร
มันยิงซ้ำมันขึ้นมามันขาดแล้วก็ยิงซ้ำ
สรุป อ๋อ มีปลาไหม
ไม่รู้อยู่ไงมันขาดลมไม่น่าติดแล้วแหละไปแล้ว
อ๋อ อืม โอ้ย โหตรงกลางตรงเกินก็ไม่นึกถึงว่าเขาแบกกระโปรงกระเป๋าหนักเลยเนาะ แบกขึ้นท่อยังไงหนัก ปลาไม่ได้หรอกถ่ายแต่รูปอย่างนี้แหละ โอ้โห
บังเขาไปอีกนะเออ
มึงอะบัง
บังอยู่คนเดียว
เดี๋ยวไม่เห็นเสื้อ
เอาปืนมาทำไมเออ
เออ
มันใส่ปลาอะไรมึงดูปลากูวนใจแค่ไหน
เออปลาวาฬเพชฌฆาตนั่นน่ะไม่ใช่ปลาชะโดนั่น
มึงดูปลากูก่อน
วันสีน้ำเงิน
<laughs> ได้กี่ตัวละ
ได้กี่ตัวครับ
ยอมยอมครับ
ยอม
เอ้าอย่าไปยอมโจ
ยอม
ได้กี่ตัว
ไม้ปราบเซียนเลย
ก็บอกแล้ว
ยิงเป็นร้อยแล้ว ปลาตาบอดสองตัวเล็กนิดเดียว
เอกได้กี่ตัว
ฮะ
เอกได้กี่ตัว
ดูในกระชงแล้วจะร้องโอ้โหใหญ่จัง
โอ้ยกหินมาอย่างกับนุ่น
ขาดเนื้อไปกี่ตัว ไม่ขาดเนื้อ ขาดไปสองครับ
โอ้โหถ้าจะยิงถ้าจะยิงได้แค่นี้ไม่ต้องมาก็ได้ผมยิงไปฝาก ได้เยอะกว่านี้อีก
บอกให้เอาปลาไปก่อนเดี๋ยวไหวแห้วอยู่
เออ
ไอ้ทำขาดไปสองก็ยิงไว้ก่อนต้องเก็บแต้ม
ตำตำยังไม่ยิงเฉยเนี่ย
ไอ้ตัวที่ขาดใหญ่
ไม่ยิง
ขาย
ยัง sniper มือทองยังไม่ลงมือเลย เนี่ยเอาแบบเล็กๆเนี่ย
มาตามเดี๋ยวเพิ่ง
นี่ดิ เอาพร้อมกัน
นี่ตอนแรกเขาว่าเขาไม่ยอมใส่แล้วเสื้อทีม
เหมือนคนแบบหน้าบูดนะ
<laughs> ธรรมดาที่ไหนล่ะ
เขาเป็นพระเอกเว้ย
เออ ฉายาต้น
โอ้
ต้นปลาไซ
โอ้ดูสิ
โอ้
โอ้ตัว
โอ้ยสุดยอดเลยอ่ะ
โอ้
สุดยอด
ก่อไฟปิ้งก่อไฟปิ้ง
เอ้ยมันต้องอย่างนี้นี่เขาไม่ยิงกันหรอกปลาน้อยนั่น
อ่าโทไซโลอยู่คนเดียว
ไม่เห็นจะยากเลย
เออโถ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 
แค่ปลานี่เอง
ปลา
คือห
เอาไม่เอา
ป่วย
มานแท้
ไม่เอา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 เดี๋ยวจิ้มชิเลย
สามสองเถื่อสามเถื่อ
เดี๋ยวต้นดู
นี่
ฮะ
ส่วนใหญ่ได้ปลาเล็กครับ
มันติด
ปลาไม่ไม่ใหญ่
อันนี้ได้ปลาใหญ่คนเดียวครับ
นะคะจะเอาไหมเบ็ดนะ
โอ้คือหมานแท้ มาต้น
เอาเหรอ
นี่ตอนนี้ย้ายมาหมายที่สองแล้วนะครับ นี่ นี่เห็นประกายกันนะ นี่ ยิงเอาฮาใช่ไหมเฮ้ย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 
ติดติด
ติดแล้วติดแล้ว เฮียเสบียงของเราฮะแต่กินข้าวกันก่อนนะครับ กินข้าวก็ลุยกันต่อฮะ เน้นเข้าร่วมไม่เน้นเข้ารอบครับ กินข้าวครับ ต่ออะไร
อ๋อใช่เลยใช่เลยใช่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 โอเคแค่นั้นแหละรู้แล้วสวัสดีครับ
บุก
พร้อมบุกวันนี้
พร้อมมาก
เอานั่ง
ใช่อยากรู้สิจะร้องไห้เหรอ
เอกนั่งแล้ว ส้มตำนะ
ดูเสื้อเดี๋ยวนะ
นี่ฮะ ปิ้งไก่
ไม่ได้สอนนะ
ทอดไก่หมก บรรยากาศกินข้าว
ตาโล่ไปไหนวะ
นี่ นี่ยังไม่ครบทีมนะครับ
ตามกินข้าว
<laughs> ย้อนแสง ก็ทานข้าวเสร็จแล้วนะนี่ก็นั่งตามอัธยาศัย
เรื่อง พักผ่อนตามอัธยาศัย
<laughs> พักผ่อนกันอัธยาศัย
นะจ๊ะ
ใครจะยิงก็ยิงอ่ะ มันมีปลากายขึ้นอยู่ครับ
เราได้เอง
มาออกหมายกันต่อดีกว่า
เอาไหม
กลับไปทำไม
เอาเดี๋ยวบุกม่วงได้แบบนี้ด้วย
กลับไปไหน
พาน้าโจไปหาเดี๋ยว
ฮะ
น้าโจก็อยากไปโน่น
อ๋อไปฝั่งโน้น
ครับ
อย่าให้ได้ยินข่าวเสียงทะเลาะกับเจ้าของบ้านเขาด้วย ตุ๊บตับตุ๊บตับ
ไม่รู้อ่ะบอกเลย
จะไปฝั่งนู้นเหรอคะ
ฮะ
ฝากถุงไปไว้บนรถหน่อย
ไม่ครับ
ป้า
เฟซลงเฟซบุ๊กก็ให้เห็น
ป้าชื่อ
เออ
ขายรถ
ไม่
ลองไปเฝ้าจริงๆอ่ะมันมันไม่ทัน
ยกยิงเราเราไม่ต้องมาทับเรายกก็สับเลยเยอะ
ใช่อยู่บนเรือเหมือนกันนะครับ
เออ
ไอ้อยู่บนเรือนี่ติดท้ายยิงไม่ยิงไม่ทัน
โอ้ย ลงลงช้าด้วยนะ
ตรงทางนะต้อมเลยแต่ลูกต่ำไปนิด
ถ้าผมยิงไปก็โดนน่ะบอกเลยน่าจะโดนมือนะน่ะ
โดนเต็มเต็มในหัวไหล
ปักเข้าคอ
เอาลงมานี่ใกล้ที่สุดวารินเลย ไม่ต้องไปในเมืองเลย ถ้าใกล้กว่านี้ก็วัดตรงนี้แล้วเนี่ย
เข้าวัดเลยครับ
วัด ก็ลงช้า เห็นแต่หางวาบไปเลย
โอ้ย
สวัสดีครับ เอาปลาไปกินด้วยอยู่ในถัง
ไม่ไม่เป็นไรครับ
อ๋อ
ยังเหลืออยู่ในตู้เยอะอยู่
โอเคโอเคแล้วเจอกันรอบหน้า โอเคอาทิตย์หน้า ก็น้องก็ กลับแล้วนะครับผม น้องตริก เราก็เฝ้าต่อครับใครที่มีภารกิจมีงานก็กลับก่อนนะครับใครที่ยังว่างก็ยังอยู่ต่อกันนะครับ โอเคครับไปยิงปลากัน อะไร ตั้ม ตั้มอ่านกลับแล้ว เออ โดนไหม ตั้ม หลุดแล้วล่ะ โอ้ อ่านกลับแล้ว เสียดายเสียดาย อย่าบอกว่าโดนนะ ฉันจะตกใจมากเลย บิดออกขวาป่า ทันไหมนั่น ขึ้นอะไรเร็วขนาดนั้น ตัดลึกเลย อืม ขึ้นเร็วโพด โคตรเร็วเลย แบบฟึบเลยเห็นเลยเลยอ่ะ ขึ้นเร็วมาก เห็นลงเลยแสงสว่างอย่างเงี้ยฟึบอย่างเร็ว อืม ขึ้นโคตรเร็ว ป๊าดขึ้นระบิดออกซ้ายสุดๆเลย ใครจะยิงทันวะนะเซฟออกไปนู่นเลย เร็วโพด เดอะฟาสเรียกพี่ ไอ้กายครับ ไม่โดนเร็วเกิน <laughs> ย้ายไม้กันฮะ
หมาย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 
ย้ายไม้กันนะครับ
พี่ต้อมดูพี่ต้อมดูว่าแม่ขอกันแม่ไปโรงเรียน
ฮะ ไปย้ายไม้กัน มายิงปลาผุดก็ไม่โดน
จับด้วยปืนนั้น
อุ้ยจับไม่ได้ค่ะ
โอ้ยยิงได้ปลานิลใหญ่นะนี่
โอ้เผาสิครับรออะไร
เผาปืนหรือเผาปลา
เผาปลาสิครับ
ใหญ่สุดในชีวิตเลยใช่ไหมนี่
โอ้โหปลาสวายเน่าไง
โอ้โห ไป ไหนเดินก่อน โอ้แดดส่องตา เร็วๆกันที่หน้า จับฉันทั้งวันอ่ะวันเนี้ย
น้อยต่อเลยครับนะ
มันจะไปตกปรากฏต่อ
จะไปสะพานมูลน้อย
ไปไหม
ไม่ไม่ครับน่าจะกลับเย็น
ไปเล่นตกประกบกัน
เอา เอาปลาแบ่งไปด้วย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับ
เต๋อ
วันนี้มา
วันนี้
เต๋อเต๋อไม่ได้ขายของเหรอ
สนุกด้วยเฉย
อ๋อ
ผมเบื่อแล้วเรื่องกินเลย
เอ้า
<laughs> กลัวไม่มีวีซ่าออกมาอีกไง
ได้อยู่เนี่ย
ต้องเอาปลาไปอ้างด้วย
เอาเหรอ
งั้นเดี๋ยวเอาปลานี้เดี๋ยวเอาเก็บไว้ให้คัลเลอร์ แต่ไปต่อวีซ่าให้คัลเลอร์ มาไกล
ที่ไหนบอก
ไปเรา
เอ้าพี่
ย้ายหมาย ตอนนี้ย้ายมาหมายสะพานนะฮะ เดี๋ยวให้แม่บ้านตกปรากฏเล่นนะครับผมนายเอกก็จะตกสักพัก
พี่ใหญ่แท้
ปีเตอร์คัลเลอร์ก็ตกฝั่งโน้นนะครับผมส่วนผมนี่
ลำปอ เอาไม่มีเบ็ดเหรอ
<laughs> ง่วงนอนครับเดี๋ยวผูกเปนอนตรงนี้ครับผม
ไปขอพี่ต้อม
ถึงไปกับราวสะพาน
ตัวละเท่าไหร่นะ
อ่ะ